สบายดีทุกคนสบายตอนแรงมุนิจ่ากลับมาอเฮือนเดอ้อใจลุกนครหลวงมาไปอยู่คนได้สิบหมืะะ่นแล้วกันลับมาเฮือนตอนนี้ก็คือตอนแรงนี่ผมไม่อยางกินมาเทือนปุ๊บกลับมาหนาเลยตอนนี้ก็มาหาเก็บปลากูดไปเฮ็ดแนวกินปผักกูดก็คือโคตรงามทุกคนพอไปรไิมาเก็บหลายหมื่นปกติใจจะมาเก็บตลอดสองสามหมื่นมาเทือนึงแต่ว่าไปเวียกหลายหมื่นปริมาเก็บกว่าผัากูุดก็คือ่าเข้าไปที่ลูกเดยมันอยู่ตามลำเรียบหนามลำท่านี่แบบนี้อันนี้คือแม่นม้มนี่เลย ก็ไ,ได้ยักกินกับมาเก็บเอาได้แต่ว่าอันนี้เฮากบแบบเฮาบ่อยู่แล้วบ่มีผู้ใดามาเก็บเ <c oughs> พราะปกติก็มีแต่เฮานีา่แหละเก็บส่วนหลักเขาจะเก็บแถวเรียบนาไฟน้ำมันเพราะว่างนาผู้ใดก็มีคือกันไงอนี่แหละก,กูดโคตรงามอันนี้เฮาสิเก็บไปพัดน,น้ํามันหอยกินมื้อแรงเพราะว่าบ่มีหยังกินดูทุกคนพวกเงี้กูดแต่ละหยอดโคตรงามเลย เก็บเอาอ่นอ,อนๆเลยเพราะว่าเขาจะไปเหลากะสิเอาลงหมอน้ำมันผัดน้ำมันหอยกินเลยสดๆทันห่อนเลยมหนาอย่างสิมาไทยคลิปยาวให้เบิง้งมูนอีกเลยชมาไทยคลิปสั้นก้อนแบบนี้ทุกคนเพราะว่ามูนมี้มันขำหมืดแล้วดีหกโมงป้ายจะได้เจ็ดโมงแล้วตะเวนกับต๊แล้วมันไก่ชิม,มือแล้วข <laughs> าดแต่ตอนนี้ขาดแต่ตอนนี้มันชิมือมาอันเหลวกะคือแบบเมาบมมีหยัางกินแนวมูแรงเขาบพ่อเชมาเก็บ อย่างกินกันเลยว่ามาหาเอาประกูปไปกินกอนเดี๋ยวมืออื่นค่อยหาแนาวกินใหม่ชิมแนวกินยูวาเนเทากับ,บกว่าได้ยากระนาวสกินพักทุกคนคระนาวกินพักนี่มีหลายเท้ากินสีนี่หยากอยู่เด้อเพราะว่าสีนเนี่ยต้องเหลียงซัดเอาคระนาบุเหลียงกับว่าได้กินคือว่าเนี่ยสิมว่าทางนี้เรียบนามเพราหนึ่งไก่สิม,มืดแหล้มมันก็เลยถ่ายกรจี๊ยแจงกันได้เด้อ อุ so all, ้ยมันแก่ไหมทุกคนแถวนี้มันแก่หมดแล้วพอผมมีผู้ใดมาเก็บผ่านไปสิบหมื่นบนผู้ใดมาเก็บปรากฏแก่แล้วโคตรแก่ไวอยู่ดิจะบอกไปแถวนี้ก็หลายแตแถวนั้นก็มีนีแถวหนั้งฟันหนามฟันหนามกระไส่ใส่ช่วงนี้ถ้าชิล่งหนามก่ออุ้ยหนามโคตรเย็นไหมทุกคนเย็นหนามเย็นแหง กูจะงามอีกแบบแบบใครเที่ยวมาเก็บจังงี่ทุกคนอีกจักหน่อยมันกับพวกไม้อีกสองสามหมื่นเต็มคือเก่าดิเพราะว่าอันมฮาแห้งเก็บมันแห้งป่องหลายนะครันเฮานพเก็บเนี่ยมันโดนป่องอยู่ด้วยกูดนี่มาคันว่าเนี่ยเอามาเก็บตลอดมันแห้งว่าป่องตลอดคันวัวันปล่อยมันไหวเฮาพวเก็บนี่ป้ามันแก่แล้วมัน่อยากป่องไปไหนเนี่ยมต้องมาเก็บตลอดมันต้องป่องตลอดอู้หู อีสซีแรอยู่บ้านเฮาอ่ะอยากกินอย่างก็หาเอาตลา,อตลาดบ่บบบบบดบมีตลาดบุันบ่มมตลาดบต๊มบาดมจะกินอย่างก็ต้องหาเอาตามป่าราอีอย่างบ่มีก็ปลูกเอาคณะจะหาถาดจะว่าว่าจะซ่อกินอยบุมบิมีพู่อจขายให้เจ้าหอกพอบุมีตลาดอยากกินอย่างก็ตอ้องไปหาเอาต้องไปต้องขยัาานเอาต้องหมานเอาจังจะได้กินที่ขานก็ไ่ได้กินแรก เก็บเอาแถวนี่สากัะสิพ่อแล้วสิเอาหลายก็กินบมดเพราะวา่าจังไหนก็กินผู้เดียวอยู่นอนหน้าผู้เดียวอยู่แล้วไหมไปนอนหน้าผู้เดียวช่วยมือวันนี้พ่อจะมาว่าเพื่อนจอดกับมามาเลยวันนี้พักอยู่เพื่อนเลยไหมอันนี้คือเรากินแรงของเฮาเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยทุกคนวันลังก็ไปบ๊ายบาย